คุณรู้จัก oho ปูนิ่มไหม บางคนคิดว่า oho ปูนิ่ม เป็นธุรกิจขายตรง บางคนคิดว่าเป็น MLM บางคนคิดว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ แล้วความจริงคืออะไร ปูนิ่มทำธุรกิจอะไร ถึงขายของได้วันละหลายล้าน ธุรกิจ oho เป็นสีเทาอย่างที่เข้าใจกันหรือไม่ ไปดูคำตอบกัน ธุรกิจขายตรง มีการเสียค่าสมัครเพื่อให้ได้เป็นตัวแทนจำหน่าย แต่ธุรกิจของปูนิ่ม ไม่มีค่าสมัคร ไม่ต้องสต็อกของ คนที่จะมาเป็นตัวแทนได้ ต้องมีความตั้งใจจริง มีความพยายาม และมีความเป็นนักขายในสายเลือดเท่านั้น ธุรกิจ MLM มีการเสียค่าสมัครจำนวนมาก มีการจ่ายเงินซื้อตำแหน่ง และทำการตลาดแบบหลายชั้น แน่นอน คนที่รวยสุดคือคนที่อยู่ด้านบน แต่ธุรกิจของปูนิ่มไม่ได้เป็น MLM ไม่มีการหา downline ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีการลดราคาจากตัวแทน และไม่มีการขายตัดราคา ธุรกิจแชร์ลูกโซ่ยิ่งซ้ำร้ายกว่านั้น เริ่มจากสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ แล้วใช้วิธีหลอกลวงให้คนมาเข้าระบบลูกโซ่ อาจมีการใช้ระบบการเงินของตัวเอง สร้างเครือข่ายต่อไปเรื่อยๆ ในขณะที่ธุรกิจของปูนิ่มจำหน่ายสินค้าที่ผลิตจากห้องทดลอง และสถาบันที่ได้รับการยอมรับ มีการรับรองคุณภาพมาตรฐาน มีการรับประกันสินค้า และใช้เงินสกุลจริงในการซื้อขาย ดังนั้น หากมองจากรูปแบบในการทำธุรกิจ oho ปูนิ่ม ไม่เข้าข่ายการเป็นขายตรง MLM หรือแชร์ลูกโซ่เลย แล้วโมเดลธุรกิจของปูนิ่มคืออะไร ถ้าจะเปรียบให้ชัด oho ปูนิ่มก็คือ ห้างสรรพสินค้าที่มีพนักงานขายประจำอยู่ตามแผนกต่างๆ ต่างกันที่ห้างของ oho เป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์ ที่มีพนักงานขายใช้โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางการขาย แถมยังมีบริการจัดส่งสินค้าให้ถึงบ้าน ดังนั้นเมื่อเป็นห้างสรรพสินค้า ผู้ซื้อก็จะต้องชำระเงินค่าสินค้าให้ห้าง ไม่ใช่ชำระให้พนักงานขาย และเมื่อพนักงานขาย หรือในที่นี้คือตัวแทน oho ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องซื้อสินค้าก่อน และไม่ได้รับส่วนลดค่าสินค้า จึงตัดปัญหาการขายตัดราคาไปได้เลย และสิ่งที่ oho เหนือกว่าห้างสรรพสินค้าทั่วไป คือการที่พนักงานขายยังทำหน้าที่ติดตามผลการใช้สินค้า และความพึงพอใจหลังการขาย เป็นเหตุให้ลูกค้าของ oho มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมียอดซื้อต่อบิลสูงกว่าร้านค้าออนไลน์ทั่วๆ ไป เหนือไปกว่านั้น oho มีระบบโลจิสติกของตัวเอง มีศูนย์กระจายสินค้าทั่วประเทศ ทำให้การจัดส่งสินค้าทำได้รวดเร็ว ถูกต้อง และมีการรับประกันว่าได้รับสินค้าแน่นอน สรุปกันอีกครั้ง oho punim คือห้างสรรพสินค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ ที่มีพนักงานขายผ่านโซเชียลมีเดีย ไม่ใช่ผู้ผลิตสินค้า แต่เป็นผู้จำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐาน ปลอดภัย มีใบรับรอง ไม่ใช่ขายตรง ไม่ใช่ MLM และไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ oho คือโมเดลธุรกิจออนไลน์แบบใหม่ ที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคง เป็นธรรมกับทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย และช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของอีคอมเมิร์ซอย่างแท้จริง oho punim เพื่อให้คุณได้ทุกสิ่งที่ต้องการ